เอาออกเอาออกน้องเอาออกน้อง เอาออกน้องโอ้ยอย่านั่นน้อง
พอแล้วลูกอย่าไปแกล้งน้อง
น้องโอ้
มันสติ้กเกอร์
รำคาญรำคาญเออ
อ๋อรำคาญแล้วรำคาญแล้วเดี๋ยวร้องอ่ะเดี๋ยวร้องอ่ะนะ
เบาๆโอ้โหแกแปะควัก
พี่เดยเบาๆขนหลุดแล้ว
มันเจ็บมานะเว้ย เนี่ยลองแกบ้างไหมนี่เดี๋ยวก่อนเอาขนหน้าแข้งแกนี่ เออ
พีทเบาๆลอกน้องเบาๆลูกน้อง
โอ้ยนี่ ทายายังนะไอตุ่มตรงตีนนะใสจะกลัวจะเป็นหนอง
พีท พีทอย่าดึงอย่างนั้นเบาๆดึงค่อยๆเออ
ไอยุงกัดอะ ไอตุ่มตรงตีนอะใสติ้งเนี่ย
ทาแต่ซีกเดียวอีกซีกไม่ได้ทา
ซีกไอ้ขาซ้ายขาขวามือกัดใหม่ตรงมือ
เอ๊ะพี่มันยังไงวะนะมันดึงออกแล้วมันก็ไปแปะใหม่
มือยังไม่ได้ทาอาจจะทาแต่
พีทอย่าแกล้งหนู พี่พีทจ๋าอย่า
เอาใหม่หมดเลยทาหมดหมดเลย
นั่นไงนั่นไงหงุดหงิดแล้ว
เดี๋ยว
ลูกพีท
เออจะบ้าแล้วเดี๋ยวมันดึงออีกมาเจ็บแล้วน่ะ
พ ทลูกอะเออน้องเจ็บนะลูกน้องผิวบางไม่ได้ไม่ได้
มันมีขนนะเออมันมีขนนะอย่า
โอ้โหแล้วมันกระชากน้องหลุดละ
มันมีขนนะมันมีขนไอ้นิ้วไอ้นิ้ว
พีท